นี่คุณทำอะไรเนี่ย
มาได้ไงเนี่ย
พ่อคะ พ่อคะ
เอาไป มาได้ไงเนี่ย
คือ ตอนนี้แม่ป่วยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ลูกเลยจะมาขอเงินพ่อ ไปจ่ายค่ารักษาให้แม่หน่อยได้ไหมคะ
นี่คุณ รีบคุยธุระของคุณให้เสร็จนะฉันรีบ
ปาย ตอนนี้พ่อก็มีครอบครัวใหม่แล้ว ปกติเรื่องเงินน่ะ พ่อก็ไม่ได้เป็นคนดูแล ตอนนี้พ่อมีเงินติดตัวอยู่แค่2,000ไปเอาไปรักษาแม่ก่อนนะ ถ้าขาดเหลือยังไงอ่ะเดี๋ยวพ่อจะหามาให้
ค่ะพ่อ
ปาย ฟังพ่อนะ ลูกต้องเป็นเด็กดี และตั้งใจเรียน เรียนจบมาแล้วเนี่ย จะได้มีงานทำดีๆ และสามารถดูแลแม่ได้ งั้นไปรีบกลับไปก่อนเถอะ เดี๋ยวน้าเขาไม่เห็นอ่ะ มันจะดูไม่ดี
เดี๋ยวก่อน นี่คุณทำอะไร คุณคิดว่าทำแบบนี้มันถูกแล้วเหรอ รอฉันอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวฉันมา
พ่อคะ
ปาย พ่อต้องขอโทษลูกด้วยนะ ที่ไม่สามารถให้ครอบครัวที่อบอุ่นกับลูกได้ ตอนนี้พ่อเลยเงินอยู่แค่นี้แหละ ลูกรอไว้เถอะนะ เรารีบกลับไปดูแลแม่
เดี๋ยวก่อน เงินแค่นี้มันจะไปพอได้ยังไง นี่จ้ะเงิน100,000ไปเราไปนะ เอาไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้แม่
ขอบคุณมากๆเลยนะคะนะ
ไม่เป็นไรจ้ะ หนูรีบไปเถอะ แม่หนูรออยู่
งั้นหนูขอตัวกลับก่อนนะคะ
จ้า
พลอย ขอบคุณนะ เมื่อกี้ พี่คิดว่าพลอยจะกดพี่ซะอีก
พลอยจะกดพี่ทำไมคะ ปายเป็นลูกพี่ก็เหมือนลูกสาวพลอยเหมือนกัน ต่อไปนี้จะให้ตังลูกก็อย่าหลบๆซ่อนๆสิ อย่าคิดว่าพลอยเป็นคนนอกสิคะ แม่ปายป่วย ถ้าเราไม่ช่วยแล้วใครจะช่วย